สวัสดีครับมื้อนี้ ผมก็ พานำมา ที่นาของ ท่านสจ.ทันใจ ณรังศรี พรรคพวกเพื่อนฝูงกันนี่แหละ มานาครับ มาหากินข้าวป่า มื้อนี้มาหากินข้าวป่า ข้าวเพิ่นก็กำลังสวยงามครับ <coughs> ที่เห็นนี่ก็มี ต้นยางนาครับต้นยางนาปลูกกำลังไงครับกำลังงาม เขาก็เขียวขจี มื้อนี้สิมาเฮ็ด ง่ายกินข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง อ่อมน่องงัว แจวกบ ป่นกบแจวกบนะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าหนองแคนช้างนะครับหนองแคนช้าง อากาศเย็นร่มรื่นนะครับ อากาศเย็นร่มรื่นอากาศเย็นร่มรื่นดีเหลือเกินนี่เขาเรียกว่าหนองแคนช้างนะครับหนองแคนช้าง ของบ้านโพนงาม
พระธาตุพนมอันเอกองค์
อากาศเย็นครับอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวสิได้พาไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดแนวกินครับ แจวกบ อ่อมน่องงัวนะครับ นี่คือ เถียงนาน้อย ของสจ.กหรือนายทันใจ ณรังศรีนะครับณรังศรี นาเพิ่น นามูล ของพ่อเพิ่นครับ หลายไร่หลายสิบไร่หลายสิบไร่ เวลาพักผ่อนก็มานี่แหละครับ
อ่อมน้อง
อ่อมน่องงัวเด้อครับมื้อนี้เด้อ อันใส่หยังไงนี่
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศกับน่องงัวเนาะ
ผักคาด
ผักคาดผักอีเลิศโอ้ พี่น้องเอ้ย
อ่อมน้องงัวต้องใส่หัวซิงไก่
อ่อมน่องงัวมื้อนี้วันหยุดครับ วันที่23 ตุลาคม 2563นี่ กุ๊กนี่สจ.ทันใจ ณรังศรีสจ.ก
มาแต่งานแต่งมาแต่งาน
มาแต่งานแต่ง
แล้วสิไปบุญกฐินเลยแวะมากินน้องงัว
แล้วสิไปบุญกฐินมากินน่องงัวก่อนมื้อนี้
ครับ
เรียบร้อยโอ้ยทำไรไหล อันนี้ กุ๊กอ้วนกุ๊กอ้วนกุ๊กอ้วนนี่เพิ่นมีหน้าที่อันสิมาใส่เขา อ้อมละมื้อนี้ มากิน อ่อมน่องงัวพี่ละหนองแคนช้าง บ้านโพนงามตำบลนาคำอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม หน้าสจ.ก นายทันใจ ณรังศรีครับ นี่ก็กุ๊กอีกผู้หนึ่ง หลายครับเนี่ยกินอยู่นี่หลาย เบิ่งไฟเลยครับเบิ่งไฟเด้อ รอดเบิ่งเอารอด ฮ้อนๆครับเขาฮ้อนๆเขาฮ้อนๆ เขาฮ้อนๆ
มาเด้อมาเด้อ
ติ๊บเขาติ๊บเขามาติ๊บเขามาติ๊บเขามา ติ๊บเขาใส่เขา อันนี้ก็ เริ่มแล้วครับผู้นาผู้นาฮ่าเฮ้ย นอกงัวนอกงัว หอมบ่ครับหอมบ่ โอ้ย นองงัวนองงัว อันนี้เซียนอุ๋ยเซียนอุ๋ยนี่โอ้ยถ้าประเภทตีดัมมี่สุดยอดนะครับเด้อนี่ ประเภทตีดัมมี่สุดยอดสุดยอด นี่พัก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 สิกินมื้อนี้พักกิน
ไรซ่านพักไรซ่านมีแต่ไรซ่านนะเนี่ย
พัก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 เอ้ย อันนี้พักกินกับ ออมน่องงัวออมน่อง อันนี้อีหยังก่อนนี่ แจวกบป่นกบป่นกบกับแม่นแจวกบกับแม่นแล้วแต่สิเอื้อน แจวนี่อยากออกเผ็ดจังหน่อย
ยาดองได้ไหม
โอ้นี่ครับขาดบ่ได้ครับขาดบ่ได้ ยาดองยาดองเบิ่งครับเบิ่งครับนี่ยาดองยาดอง ยาดองยาดองโว้ย
เป๊กใช่ไหม
เปิดเบิ่งกันนะ
จะเป๊กเหมือนกันนะ
เปิดเบิ่งกันนะเปิดเบิ่งกันนะ จักปิกว่าท่าน ก็สิเริ่มจักบอกจักปิกไปแล้วครับ คักบ่บัดนี้คักบ่คักบ่ ตักเบิ่งกันนะตักเบิ่งกันนะ ดีบ่ อันดมเบิ่งกันนะหอมบ่
โอ้คักคักคัก
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แก้ข้าวกัน
สุดยอดแก่ข้าวก่อน มื้อนี้ก็สิ ปั่นออก YouTube เด้อปั่นออก YouTube พามากินข้าวอยู่หน้าหนองแคนช้าง หนองแคนช้าง
นอกข้างนอกนี่เนาะ
เริ่มลงมือแล้วครับเด้อ เริ่มที่สิลงมือ กินข้าวเที่ยงครับกินข้าวเที่ยง พี่น้อง ไทเฮาออกมาหน้า กินข้าวอยู่หน้า
นี่แหละถึง
เนี่ยกินนี่โอ้ย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแจ่วกบออม
มามา
มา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 
น้อง
มามาหาอยู่หั่น
40 ดีกรีว่าซั่น 100 M 150คือบ่
กินแจ่วกบเหมือนนี่จางเลย
สจก.โอ้พูดนะพูดนะเพิ่น เจ้าของฝีมือ
คนพ่อคนแม่มันแซ่บ
ฝีมือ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  กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
แซ่บแซ่บ เอา
เบิ่งนี่
สอง
น้องงัวน้องงัวน้องงัว
น่าจะกรุงเทพ
โอ้
มาส่งซุปเนี่ยขนาดนี้
โอ้
อืม
ด้วยกระถิ่น
สุดยอด
อืมด้วยกระถิ่น เมื่อคืนนี้ก็ไปปูดนู้นก็ขอบนี่อ่ะ
เป็นยะ
โอ้ย่างมันเลยนี่เจียวบีได้เนาะดึงเสื้อเนาะ
มันคือว่ามันได้ไปชิดเก่า
เอานี่เป๊กเป๊กหัว ให้มันลื่นคอ
ยาดอง
ยาดองกับอัน
อ่อมน่อง
อ่อมน่องงัวนี่โว้ย ยาดองกับอ่อมน่องงัว อันนี้เพิ่นมาใหม่ครับพอดีจงไว้อยู่ <laughs> พอดีจงไว้อยู่นี่ เออยังพอดี อ่อมน่องงัวอ่อมน่องงัว ดูนะ มาแม่มาแม่มากินแม่กินแม่ ชุดที่สองครับ ชุดที่สองชุดนี้ชุดที่สอง แซ่บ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  ชุดที่สอง
มาพอดี
กินข้าวอิ่มแล้วก็พักผ่อนล่ะบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วก็พักผ่อน ก็สิจบเพียงเท่านี้นะครับ มื้อหน้ามื้อหลังหรือมื้อต่อไป ถ้ามีโอกาสก็สิไปหา พามาหาอยู่หากินแบบนี้แหละ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ